สวัสดีครับพ่อชัยครับ
อ่ะหงเฮืองใส่เหลือบละ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝัน โค้งสุดท้ายครับของพ่อชัยครับ ก็คือ ในงวดนี้คุณพ่อชัยก็ออกคลิป3คลิปเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่3ครับท่านผู้ชม แต่ตัวเลขก็มีแค่หางเดียวเนาะที่คุณพ่อให้ครับ
ครับผม
ในรอบนี้คุณพ่อชัยบอกผมว่าฝันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็
ครับ
ฝันได้ สิ่งของครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อด้วยกันเนาะครับ
ครับ
ว่าคุณพ่อฝันเห็นอะไรบ้างครับเผื่อมีโชคมีลาภกับคุณพ่อชัยเนาะครับ
ครับ
ในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณพ่อก็เข้า3ตัวเนาะพ่อ
ครับ
ครับครับ มื้อนี้ หลังจากที่เว้าคลิปเสร็จนี่พ่อสิไปธุระทางใดต่ออีกครับผม
ก็บ่ได้ไปไสเนาะก็เล่นอยู่ในเรือนนี่ล่ะพักผ่อนอยู่ในบ้านเอางัวควายกินหญ้าอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
อืมครับครับ
ครับผมพอดีมื้อนี้ฝนก็ตกนำแน่
อากาศเย็นเนาะพ่อเนาะ
แม่นอากาศก็พออันดีพองามแล้วก็ใส่สงกรานต์
ครับ
ครับ
บ่ค่อยร้อนปานใด
แม่นมื้อวานนี่ร้อนร้อนเฮ็ดหยังก็บ่ได้ฝนมันสิตก
ครับเมื่อคืนนี้บ้านเราก็ฝนตก
ครับ
เพิ่งหยุดมื้อเช้านี้เองเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ตกแรงนำ
ตกแฮงเติบอยู่
ครับครับ
นอนหลงติล่ะมันเย็น นั่นน่ะได้มานอนฝันว่าอัน
ครับเว้าเลยก็ได้ครับพ่อครับ
<laughs> ครับครับผม ก็ยังว่าในความฝันน่ะจักสิ ตีเป็นจั่งใดคันผู้ใดตีได้หรือว่าแก้ได้ก็ให้ซอยแก้ผมนำเพราะว่า ผมเองก็แก้ตามเหตุการณ์เรียบเรียงตามความฝันของเจ้าของนั่นล่ะ
ครับ
นะ แต่ยังว่านอนไปประมาณจักค่อนสิแจ้งนี่ล่ะ
ครับ
ฝันว่าเด็กน้อยฮ้องเฮกันมานะเฮจักเฮมาแต่ทางพุ่นละย่างเฮมาเด็กน้อยมา8คน หามกระตาน้องงัวมานะอันภาษาไทยจักเขาเอิ้นอีหยังอัน น้องงัวนะเขาเอิ้น ที่งัวมันออกลูกแล้วมันมีน้องไหลมานั่นนะ
ลกวัว
เออต้นนั่นละบัดนี้หามมา8คนฮ้องมาโอ้ยพ่อใหญ่มาซอยแน่ซอยแน่ นึกว่าเขาตีกัน มันบ่แม่นแล้วเด็กน้อยหามน้องงัวมานี่หามเข้ามานี่กระตาบักใหญ่
ครับ
เต็มกระตา บ่จักม่วงบ่จักแดงบ่จักเลือดแล้วมันอยู่ในกระตานั่นหามมา8คนพากันฮ้องมาที่แรกเพราะว่าแต่เด็กน้อยผิดกัน
ครับ
เด็กน้อยซ้ำบักกำพร้าน้อยนี่ละ
อืม
นั่นล่ะซ้ำอยู่ป.2 ป.3นี่นะ ฮ้องมาทั้งปู่ทั้งพ่อใหญ่ฮ้องมา8คน หามมาหามมาหามมานี่ล่ะมาวางปีลงนี่พ่อก็เปิดประตูออกมาเบิ่งได้อีหยังล่ะหำ ได้น้องงัวติล่ะปู่ว่าสิเอาน้องงัวมาให้ปู่ผู้หนึ่งก็ว่าสิเอาน้องงัวมาให้พ่อใหญ่อุ้ย ไปเอาน้องงัวมาแต่ไสพ่อว่าจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นว่างัวออกลูกอยู่เทิงภู หลานเอามาบัดหาปู่อยากกินเพิ่นว่าซั่นแต่ว่าไข่สาไข่หยังมันมีแต่ไข่ใหญ่ๆเด้
อืม ครับ
งัวก็สิเป็นงัวใหญ่เติบอยู่จนเต็มกระตาเด็กน้อยหามมา8คนนั่นนะ ก็ฮ้องให้พ่อมาซื้อเอาแน่มาซื้อเอาแน่หลานสิขาย16บาท เด็กน้อยมา8คนแต่ว่าสิเอาน้องงัวมาขายนั่น16 บาท
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยว่าโอ้ เฮ็ดจังไดบักหลามีเงินอยู่20 บาทนี่สิให้กูซื้อน้องงัวมึง16 บาทกูสิบ่เบิดเงินบ่ว่าซั่นน่ะเจ้าของก็บ่มีเงินดอก
ครับ
หากว่ามีเงินอยู่20 บาทในความฝันเด้ เอาหน้าใหญ่เอาหน้าปูเอาหน้าใหญ่โอ้ยกูว่าสิบ่เอาของมึงได้หำนี่จับมือให้เอาน้องงัวก็ให้เจ้าของได้ส่วนเอา
ครับ
ได้ส่วนเอากระตาน้องงัวน่ะก็ตกใจตื่นว่าเอ๊ะ ฝันว่าเด็กน้อยเอาน้องงัวมาให้มันสิเป็นจังไหนน้ออีกน้อนี่นะ
ครับ
มันน้องงัวก็สิเคยเห็นเนาะพี่น้องผู้ใดที่ว่ามีงัวออกลูกออกหยังมันสิมี สีม่วงสีขาวสีแดงปนเลือดน่ะนะเต็มกระตาเลยบ่แม่นน้อยๆเด้
ครับ
ก็จนได้เถียงกันกับเด็กน้อยแต่ก็บ่ซ่ามันดอก ก็ว่าดีอยู่เด็กน้อยเอาน้องงัวมาให้ในตื่นขึ้นมาในยามมื้อเช้านะ
ครับ แปลว่าฝันในรอบนี้ ตามความเชื่อของคุณพ่อนี่คุณพ่อว่าฝันดีบ่ครับ
เป็นขันว่าอันนี้มีคนเอาเลือดเอาของคาวใส่กระตาใส่กระบุงมานี่กันคือโบราณเพิ่นว่านี่ สิมีโชคมีหมาน
อืมครับแต่สำหรับพ่อชัยนี่ถ้าเรื่องจริงก็บ่กินเนื้ออยู่แล้วเนาะครับ
บ่กินเนื้อได้แต่ว่ามันมีลูกหลานเอามาให้8คน
ครับ
มา8คนหามหนองงัวมา
อันนี้คือปริศนาเนาะพ่อ
แม่นหามหนองงัวมาบักนี้ซี่บักนี้ซี่ได้หามมานี่มา8คนมาวางเพลงหน้าหม้องนี้
ว่างตรงใดนะครับ
นี่ครับหม้องนี้เลย
ตรงนี้
แม่น
ตรงที่เฮาถ่ายคลิปนี่บ่ครับ
แม่นครับผม
ก็คือหน้าบ้านเลยเนาะ
แม่น
ครับ ถ้าบ้านเลขที่ของพ่อก็301เนาะ
บ้านเลขที่พ่อนั่น301แต่ย่านบ่ออกบ้านเลขที่อยู่แต่ว่าขันตีปริศนาก็คือเด็กน้อยมา8คน
ครับ
เอาหนองงัวมาให้หามา8คน บัดนี้สิมาขอเงิน16 บาทค่าหนองงัวพ่อนั้นบ่มีเงินมีเงินอยู่20
ครับ
บาทก็เลยจำใจให้มัน16 บาท ก็เอาหนองงัวไว้
ครับ
แต่ไหนๆพ่อก็เว้าเป็นภาษาเพิ่นทักเพิ่นท้วงว่าคันแม่นมีคนเอาปลาหรือว่าเอาเนื้อมาให้เฮาก็ต้องเว้าว่ามีโชค
ครับ
พ่อก็เลยเว้ากับลูกหลานว่าโอ้ยได้โชคใหญ่โชคใหญ่ใส่กระตากระบุงมาให้ฮอดเฮือนฮอดซานพ่อก็เว้าแบบนี้นะ
อืมครับครับ
นั่นน่ะ ก็จกเงินให้หลานไป20นั่นน่ะมันก็ทอนคืนมาให้4
ครับ
บาทก็คือ ให้มันเอาไปแค่16 บาท
ครับ
นั่นน่ะในช่วงที่ตื่นมาในความฝันได้นี่ นั่นน่ะเอาเงินให้เขาไปนั่น16
อืม
บาท
แล้วถ้าฝันแบบนี้เนาะครับ พ่อชัยสิตีตัวเลขตัวใดแน่ครับสำหรับความคิดของคุณพ่อ
ของพ่อตีบ่พ่อก็สิตีว่าอัน816กันเลข3ตัว
816
แม่น
ก็ระหว่าง819เนาะพ่อเนาะ
แม่นก็คือเลขเก้าก็คือกันไว้
คือ พ่อตีเอาแค่นี้
เอาแค่นั้นเลย816ตัวเดียวเลยเบิ่งเกิ่งเลยหางเดียวเลย
หางเดียวเนาะครับ ครับก็คือมีเด็กน้อย8คนครับท่านผู้ชมครับหาม
เด็กน้อย8 คน
อ่า ลกวัวเนาะ
น้องงัวน้องงัว
ครับภาษาอีสานบ้านเฮาคือเอิ้นว่าหนองงัวเนาะ
ครับงัวมันออกลูกใหม่มันออกน่องมันน่ะนะเต็มกระตาเลยเด้ลูกหลา
ครับ ครับ บางคนเพิ่นเอาไปเฮ็ดกินเนี่ยเพิ่นก็ว่าแซ่บเด้เนาะ
ครับ แซ่บครับภาษาอีสานเพิ่นว่าน้องงัวนะภาษาไทยจักเขาเอิ้นอีหยังผมก็บ่ฮู้
ครับ ครับคนอีสานเฮา ครับ
ครับ
ภาษาไทยก็น่าจะเป็น ลกวัวแหละ
แม่น
ครับ เพิ่นเอามาบ้านพ่อชัยเขาเอามาขายให้คุณพ่อนี่คือ16บาท
เอาเงินแค่ 16 บาท
เด็กน้อย 8 คนนะครับ
ครับผม
สิมาเอาเงินแค่18บาท
ไป 16บาท
แล้วก็ 16บาทเนาะครับแล้วก็คุณพ่อก็ได้ซื้อเอาครับท่านผู้ชมแล้ว
ครับ ครับ
เด็กน้อยก็ทอนเงินให้คุณพ่อ4บาท
แม่น
ครับ คุณพ่อชัย คิดว่าเป็นฝันที่ดีเนาะพ่อเนาะ
ก็ถือว่าเป็นฝันดีฝันงามฝันสิมีโชคมีหมานนั่นนะคันฝันแนวนี้เพราะว่าคันฝันว่ามีคนเอาเนื้อเอาเลือดเอาปลามาให้ส่วนใหญ่ก็คือโชคครับผม
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมบางท่านอาจสิวิเคราะห์ตัวเลขแตกต่างจากพ่อชัยเนาะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ครับ ครับ
แต่สำหรับคุณพ่อชัยสิตีตัวเลขคือ816ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ส่วนบ้านเลขที่หลังนี้ก็301เนาะพ่อเนาะ
แม่น 301
ครับ หรือว่าบางท่านอาจจะตีเด็ก ปริศนาก็อยู่ที่เด็กด้วยที่เอาลูกวัวมาให้เนาะพ่อเนาะคือน้องวัวครับ
ครับ แม่นเด็กน้อยเอาน้องงัวมาให้กระตาหนึ่งหามมาทั้งหาบทั้งหามยางมาห้องว่าแม่นได้คนผิดกันนั่นนะ
ครับ
แนวเด็กน้อยภาษามันเล่นมันอันนี้เอามาเนาะแต่ก็
พอยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ครับนี่ครับผม
อันนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับนี่ครับท่านผู้ชม ที่คุณพ่อให้แนวทาง ครับก็ตามนี้เนาะพ่อ
ครับก็บ่เคยฝันแนวนี้ดอกจังได๋ฮู้ฝันว่าอันเด็กน้อยเอาน้องงัวมาให้ สุดก่อนก็ออก3โตวตรงๆเนาะ
ครับ
มันหักออกเลข เอิ้นเลขมันกลับกัน ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ในงวดนี้ก็ขอให้ออกอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ภาวนาให้พี่น้องนั่นล่ะได้โชคได้หมานนำนั่นนะอยากให้พี่น้องถูกลอตเตอรี่นำกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ FC ทั้งหลายครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ก็มีประมาณนี้เนาะพ่อ
แม่นครับผม
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อเล่ามาก็คือความฝันครับ
แม่น
บางครั้งความฝันเราอาจจะวิเคราะห์ตัวเลขผิดพลาดก็ได้แต่ บางครั้ง การวิเคราะห์ตัวเลขอาจจะเข้าตรงๆก็ได้ครับก็
ครับ
ลองพิจารณาดูครับ
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ตีตัวเลขเก่งๆก็ช่วยคุณพ่อวิเคราะห์ตัวเลขหน่อยครับ
ครับ
ครับก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมก็บ่เคยฝันแนวนี้ดอกฝันว่าเขาเอาน้องงัวน้องอันนี้มาให้ก็บ่เคยฝันได้นี่กำลังมาฝันนั่นล่ะครับ
ครับ
ครับผม
คุณพ่อ อวยพรให้ FC นำแหน่ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับก็ขอให้ FC ผู้ติดตามเขยอีสานใต้สุผู้สุคนหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดสิมานี่เด้อสาธุ
สาธุครับขอบคุณครับ
ครับผม